สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสองสีขาวนะคะ ราคาหลักหมื่นค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้เจ็ด speed ด้วยนะคะ กับรถ Honda City ค่ะ คันนี้นะคะ ปี ศูนย์สี่ ค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้เจ็ด speed เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่องเบนซินค่ะ ภาษีพรบปี หกแปด ค่ะทุกท่าน ห้องเครื่องยังสวยนะคะ สภาพเบื้องต้นตามรูปเลยนะคะ ดูรูปเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจกันค่ะ คันนี้นะคะทางด้านผู้ขายตั้งราคากันไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ภายในเบาะเดิมๆค่ะทุกท่านเป็นเบาะหนังโทนสีครีม ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็จะมีริ้วรอยกันบ้างค่ะ ตามสภาพและอายุของการใช้งานนะคะ เกียร์ออโต้กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เล่มเอกสารมีให้ครบเลยนะคะ มองข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ภายในรถยังสวยค่ะ ส่วนยางอะไหล่ด้านหลังก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะคะทุกท่าน สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถด้วยตนเองได้แถวตลาดพูนทรัพย์ ปทุมธานีค่ะ โทรคุยสอบถามอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางกันนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยพร้อมรายละเอียดของรถด้วยนะคะ ถ้าถูกใจเน้นติดต่อโดยตรงและไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถให้ชัดเจนและสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน อย่าลืมคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ให้แอดมินนะคะ สวัสดีค่ะ